พระทรงดำรงธรรมล้ำเลิศ ทรงยืนหยัดเทิดไทยไม่หวั่นไหว สืบสานพ่อหลวงไว้ด้วยหัวใจ เพื่อชาติไทยมั่นคงเป็นหนึ่งเดียว รักษาภูมิปัญญาและวัด ต่อยอดสัจธรรมไม่ลดเปลี่ยว โครงการหลวงบรรเจิดเลิศเกินเปลี่ยว เป็นดั่งเกลียวพลังของประชา พระดำเนินด้วยจิตที่อ่อนโยน พระกรุณายิ่งใหญ่ไพศาลล่า ขอสดุดีพระเกียรติทั่วพารา ขอองค์ราชาร่มเย็นนิรันดร์ ด้วยดวงใจใฝ่ภักดิ์รักแน่นหนัก ขอเทิดทูนภักดีเป็นอาจิน ขอพระองค์จงสุขทุกแดนดิน ทรงพระเกษมสิ้นทุกข์ภัยเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พันตำรวจโทอเนชาตาวัน รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ พร้อมด้วยข้าราชการหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่